องซื้อบัตรช่วยกาชาดนะครับ น้องซื้อไปกี่บาทครับ กี่บาท น้องซื้อไปที่สามสิบบาทนะครับ มาลุ้นนะครับแม่ๆว่าน้องจะได้อะไรบ้าง อ๋อน้องน้องซื้อที่สามพันนะครับ น้องซื้อบัตรกาชาดสามพันครับวันนี้ ร้อยห้าสิบใบครับ
เอิ้นแม่เฟิร์นมาแหมมาเอาพัดลม เราถือไปใส่แล้ว
วันนี้ออกว่าวันนี้ว่าวันนี้ออกว่าอะไร
สวัสดีแปดร้อยสามสิบท่านด้วยนะฮะ
ไอ้ บ่มีคำเมา
เอาไป
น้ำตา พาเราเห็นเจ้าบอกกันทุกที
เกียร์ละห้าร้อย
กอดกันเดินไกล ที่ใส่ใจอายแท้คนดี เคยที่กันเป็นสิบปี แต่วันนี้ก็มีความหมาย
ทำไม
สงสา
มาเอาอันนี้
ร น้อง
เจ้าถามหาหมู่บ้านนี่
ถามหาอีก
ปวดเหลือเกิน
ถามหาอย่าง
แรงเงินสู่เขาบ่ได้
นี่อ่าน
<laughs> อาป้าจำว่าสลากได้เจป้าขอบคุณอะไรค่ะ
ได้พอดีเลย หาร้อยได้นี่
ฮะ
หาร้อย
ฮักฮักฮักบินเล่นมาเนี่ย
แมน
หากใส่บินอีกกี่บาทโอ้
หาร้อย
เอา
ตายแล้วโอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
วาสนา
ไอ้เห็นมันหักเด้อรักษาให้ดีๆเด้อ
ฮะ เอาถ่ายรูปให้หน่อยเร็วๆ เอาเถอะถ่ายรูปให้เนี่ย
หนึ่งสอง เนาะ
ไปแม่แน่ ไม่ยอมมามามาหาพ่อจะได้ให้กับแม่นะ
เราจะยึดใส่หอดซอง
แล้วผมก็ใส่เกือบอยู่
เอาให้ให้ลูกถามนะ คุณเวียนอันลำวงอันนั้นจะกิ้งแก้วเวียงนะคะ
เพื่อนเพื่อนสลับกับมะละกอค่ะ
ถ่ายรูปให้แม่แก้วออกมา
ทุกปีแล้วก็เลยปีนี้ก็เลยลองเปลี่ยน
อันอันนี้เอาไปคั่วก็ได้
ก็จะจะไปคุยให้เขาฟัง จ้า ไม่ก็คือว่าอันเดียวกันอยู่บ้านสิ นั่งนี่แหละ เห็นพ่อบอก อันท้ายรูปให้แม่นะครับ
พัดลมพ่อมาหรือยัง
เต้ยเต้ยให้โทรศัพท์นะลูกให้
ถ่ายรูปให้แม่นะครับ มาแม่ ท่านวัวได้ตุม
ว่าฉันมาถึงแล้วนะ
ฉันมาถึงแล้วนะ
เอาโลดเอาโลด
พ่อเห็นบอก
เห็น
เข้ามา ยายนวลเข้ามาแม่ยายนวล เป็นราคา เอาทั้งคุณก็ได้ ย่อย่อ
การข้างหยอง
นั่งข้างหยองนะก็แล้วกันเออนั่ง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 บ่ต้องบ่ต้องลุก อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาฝากชมขอบชมให้น้ำแน่
กินไหม
จะได้บวชลูกสาว จะได้บวชคุณหมอมาแล้วเด้อ
ฝากพี่นนท์ไม่รู้พวกแม่นั่นเอาอะไรมาให้พวกแม่
หมอจะได้ดีใจว่าแม่มาฮอดปีแล้ว
ไปยังไปไกลใช่ยัง
ไปแล้วครับเพิ่งมา ถ้าบอกนี่อย่างนะ
ปฏิทิน ตั้งโต๊ะ
ถ้าบอกเขาจะเอามาเอาแม่
ฮะ
ในกลุ่มอ่ะ
อะไรก่อน
ถ้าบอกเขาจะเอามาเอาแม่ อันนี้ของข่อย
เออแมนอยู่จองมัน
ติดใจอยู่อย่างเดียวคือหมอ เอาแค่หมอ น่า น่าจะเป็นปีแรกครับที่ ผม ไปจับฉลากกาชาด
คอยบอกว่านั่งยัง นั่งยัง อ่า ไม่ค่อยโอเคนะคะ เราก็ญาติอาศิลปินกับไม่โอเค นั่งก็เลยอธิบายไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกงานแบบนี้ก็ใจ อธิบาย แต่สำหรับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำศิลปิน ไม่ค่อยโอเค
คนละกวาด
แกเป็นกระเทย
อันนี้ให้ของชุดเนาะ
ไอ้กินแล้วก็ปวดเหี่ยวบ่ขึ้นเต้นบัดนี้ กินแล้วอย่าหลับตาค่ะเด้อ นอนมืนตาไหม
ผู้ใด
นี่
บ่บ่บ่มีมือน เต้นว่าแต่ไปโดนผีกองก้อย
อันนี้บ่อันนี้บ่แม่นได้อนี่ อันนี้อีหยังนี่ ห้าม
เช็ดแห้งเช็ดเปียกครับพี่
ช้อนกระหนกชั้น แก้วเตะแก้วแก้วเป็นแก้ว
ปรับผ้านุ่มเช็ดพี่เช็ดแห้งเช็ดเปียกไหมครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้วครับผมซื้อแล้ว
เช็ดแห้งเช็ดเปียกครับพี่ อะไรอ่ะ ไวไร
ย้อม
ว้าขอบคุณครับ
เช็ดแห้งเช็ดเปียกครับพี่ เช็ดแห้งเช็ดเปียกไหมครับ
หอย
เอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาคนละห่อ งานเหมือนเลยอ่ะเรื่องก่อน
ฮะ
งานเหมือนเลยอ่ะ ต้นเห็นไปในจักรยาน
แต่ข้อยจับไปแล้วเขาเจ้าหัวใจแบบ
เห็นปะ
เชิญ เชิญข้อยเอา ไปเอารางวัลใหญ่ใส่ไห
โอ้ย เสียแล้วไม่หอดการเชิญ
<chuckles>
ซื้อบัตรไปจากบาทแล้วต้าวหยอง
ครับ
ซื้อบัตรไปจากบาทลูก
สามพันครับ
นี่ด้วย